โอ้ นี่นะครับโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับเกือบจับไม่ทันนะครับตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ จับปูนากันครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มาสูบน้ำเข้านานะครับแล้วก็มาจับปูไปทำกับข้าวตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ราคาข้าวก็ถูกนะครับหาจับปูหาจับปลานะครับไปทำกับข้าวนะครับ เดี๋ยวจะทำเมนูปูนาผัดผงกะหรี่นะครับปูนาผัดผงกะหรี่แล้วก็ ผัดผักบุ้งนะครับ อยู่นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ มันมาแอบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ลูกปลาหมอนะครับ ภาคเหนือจะเรียกว่าปลาเสด็จนะครับ มีอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้เจออีกหนึ่งตัวนะครับอยู่ใต้นี้นะครับ นี่ มันเย็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันมาแอบอยู่ ใต้สายผ้าสายส่งน้ำนะครับโอ้นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ปลาหมอนะครับ เป็นลูกมันนะครับ ในนาข้าวก็มีปลาเยอะนะครับแต่ว่าอยู่นี่อีกนะครับโอ้มันสวน มันว่ายสวนน้ำนะครับ ปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำก็คือปลาเป็นนะครับส่วนปลาที่ลอยตามน้ำก็คือปลาที่มันตายแล้วนะครับ ก็เหมือนชีวิตคนเราต้องดิ้นรนนะครับ เราจะหยุดทำงานหรือว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็ต่อเมื่อเราหยุดหายใจนะครับ นี่นะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวก่อนหาก่อนนะครับ เอามานี่แล้วนะครับทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ทันนะครับ โอ้ปูนะครับนี่ปู เจอปูอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาทำปูผัดผงกะหรี่นะครับเป็นปูนาผัดผงกะหรี่ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ โอ้ ได้ยินไหมครับโอ้ตรงข้างล่างนี่หลายตัวเลยนะครับ หลายตัวเลยนะครับข้างใต้สายผ้านี่นะครับ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลยนะครับ โอ้หลายตัวเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้หลายตัวเลยนะครับอยู่ใต้สายผ้านี่นะครับ เอาออกมาไม่หมดนะครับ เดี๋ยวต้องเอาเท้าเหยียบไว้ก่อนนะครับปิดทางน้ำก่อน นี่นะครับโอ้ เห็นไหมครับ ล้นมือเลยนะครับ ลูกปลาหมอเยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันอยู่ใต้สายผ้านี่นะครับ มันจะมีเป็นรูนะครับ แอ่งน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ มันมาแอบมาซ่อนตัวนะครับ ออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับโอ้ มีลูกปลาช่อนด้วยนะครับ มัน เดี๋ยวขึ้นมาก่อนนะครับ มีลูกปลาช่อนด้วยนะครับ มันมาแอบอยู่ใต้ร่องของสายส่งผ้านะครับสายส่งน้ำนะครับ โอ้ข้างล่างนี่เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ปึ๊บ จับได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ถนัดมือขวาได้นะครับแต่มา จับปลามือซ้ายนะครับ นี่นะครับลูกปลาช่อนนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาจับปูต่อนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ ปูนานะครับ หนีบหญ้าไว้นะครับ เดี๋ยวเอาลูกปลาไปปล่อยก่อนนะครับเดี๋ยวปูจะกินหมดนะครับเอาปลามาปล่อยที่สระก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นสระ ที่ผมขุดใหม่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ปูนะครับ เดี๋ยวเราไปจับปูนากันต่อนะครับ เห็นนี่อีกหนึ่งตัวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ชึบชึบ ชึบ นี่นะครับนี่อีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้ยโอ้ยหนีบมือนะครับโอ้ย เหยียบ รองเท้าเหยียบไว้ก่อนนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ เห็นอยู่นี่อีกหนึ่งตัวนะครับทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า ทันอยู่นะครับ นี่นะครับ จะได้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับแล้วก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้มีคนมาเก็บไปก่อนหน้าแล้วนะครับ เห็นอยู่นี่อีกหนึ่งตัวนะครับตัวเล็กๆเอาไปดองก็ยังดีนะครับ ดองเป็น ปูดองนะครับเอาไว้ กินกับส้มตำนะครับ นี่นะครับ นี่อยู่นี่หนึ่งตัวนะครับ ทันหรือเปล่า ได้อยู่นะครับ นี่นะครับ โหนี่อีกหนึ่งตัวนะครับ ได้แล้วนะครับ นี่ อีกหนึ่งตัวนะครับ มาหาเก็บปูแล้วก็เก็บผักบุ้งนะครับไปทำเมนูตอนเย็นกินนะครับ ไปทำกับข้าวกินกันนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ เห็นแวบๆกดได้แล้วนะครับ เห็นเงาแวบๆนะครับ นี่ อีกหนึ่งตัวนะครับเห็นมันขยับ ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ นี่อยู่นี่นะครับ ไปไหนละ เจอละ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ เอาไปดองก็ยังดีครับ มา หาอะไรประหยัดลดต้นทุนชีวิตกันไปนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ ช่วยประหยัดรายจ่ายไปได้เยอะอยู่เหมือนกันครับอยู่เห็นนี่อีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้สองตัวหรือเปล่านะครับนี่เห็นเงาแวบๆนะครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ กล้ามโตหรือเปล่านะครับโอเคนะครับ ถ้ากล้ามแบบนี้นะครับเขาขายกัน ถุงละ20 บาทนะครับน่าจะถุงละ1 กิโลหรือ ครึ่งกิโลไม่แน่ใจนะครับขายถุงละ20 บาทนะครับถ้ากล้ามขนาดนี้นะครับ หาปูกันต่อนะครับ ปูมันจะออก เห็นนี่อีกหนึ่งตัวนะครับตัวเล็กๆได้แล้วนะครับ ปูมันจะออกช่วงสายๆนะครับ ออกจากรูนะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับช่วงหัวค่ำนะครับ นี่เห็นนี่อีกหนึ่งตัวนะครับ ได้ละ นี่ตัวเล็กหน่อยหนึ่งครับ อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้า ปูนานะครับ ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะขยายพันธุ์นะครับ เยอะนะครับ แล้วก็ มันก็จะมากัดต้นข้าวของเรานะครับ แล้วก็มาเจาะคะนานะครับ เป็นรูปู เวลาเรามา สูบน้ำนะครับ จะเก็บ น้ำในแปลงนาไม่อยู่นะครับ น้ำจะออกตามรูปูหมดนะครับ แถวภาคเหนือจะนิยมเอามาทำเป็นน้ำปูนะครับ น้ำปูก็เอาไปทำเป็นเมนูได้หลายอย่างนะครับ เอาไปจิ้มกับของเปรี้ยวนะครับ ทั้ง มะยมมะม่วงก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปตำมะยมตำมะขามก็ได้นะครับ ใส่น้ำปูนะครับ ก็อร่อยนะครับ เห็นนี่อีกหนึ่งตัวนะครับ ทันหรือเปล่าไม่รู้ ทันอยู่นะครับ โอ้ นี่นะครับ มันติดกอหญ้านะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ อ๋อตัวใหญ่นะครับโอ้ย นี่ ตามเกือบไม่ทันนะครับโอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ครีมใหญ่เลยนะครับ เกือบจับไม่ทันนะครับ โอ้ นี่นะครับตัวใหญ่แล้วนะครับ นี่ เกือบจับไม่ทันนะครับตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ในแปลงนาตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ เจออีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าอยู่บนบกนี่ไม่รอดครับแต่ถ้าอยู่ในน้ำนี่ตามมันไม่ค่อยทันนะครับกว่าจะวางถังนะครับ นี่กดได้แล้วนะครับ ออกมาซะดีๆนี่นะครับ ปูก็พอแค่นี้ก่อนนะครับน่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มีคนมาเก็บไปก่อนหน้านี้นะครับเลยเก็บได้น้อยนะครับ นี่นะครับผักบุ้งนานะครับเป็นผักบุ้งแดงนะครับ เรามาเก็บผักบุ้งกันต่อเลยนะครับ เอายอดสวยๆไป ผัดผักบุ้งนะครับกับน้ำพริกกะปินะครับ เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ทำเยอะก็ไม่อร่อยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ